สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ BOY TC ส่องโลก จะพามาดูปริมาณน้ำครับของ อ่างเก็บน้ำตำบลทุ่งพระนะครับผม อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นครับ ซึ่งมวลน้ำทั้งหมดก็ไหลมาจากเทือกเขาเพชรบูรณ์นะครับผม จากคลิปที่แล้วที่แอดมิน ไปถ่ายน้ำท่วมครับ น้ำป่าทะลักที่ แถวแถวตีนเขาน้ำหนาวครับ ตอนนี้ก็ไหลมาถึงบริเวณ ตำบลทุ่งพระนะครับผม ดูมวลน้ำครับคุณผู้ชม เส้นนี้ก็จะไปน้ำพองนะครับ จังหวัดขอนแก่น ด้านโน้นก็จะมีชาวบ้านนะครับผมมายกสะดุ้ง เพื่อจับสัตว์น้ำครับ แล้วก็มีวางตะข่ายครับ ดักจับปลาจับกุ้ง ดูด้านโน้นนะครับคุณผู้ชม น้ำเริ่มท่วมแปลงผักของชาวบ้านแล้วครับ ก็ฝนตกอย่างหนักนะครับ ทุกพื้นที่ ส่งผลให้ ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับผม โดยเฉพาะเทือกเขาเพชรบูรณ์ครับบ้านแอดมินบอย ฝนตกตลอดทั้งวันทั้งคืนครับ น้ำก็ไหลมาถึงที่นี่แล้วครับผม ปริมาณน้ำก็ถึงประตูน้ำด้านบนแล้วครับของ อ่างเก็บน้ำ ตำบลทุ่งพระ เดี๋ยวแอดมินบอยจะพาเดินไปดูด้านประตูน้ำบ้างครับ ว่าปริมาณน้ำจะเยอะไหม ด้านโน้นก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าครับ มาขายของให้กับชาวบ้านที่มาจับสัตว์น้ำบริเวณนี้ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูหน้าเขื่อนมั่ง อีกฝั่งของอ่างเก็บน้ำครับ ไกลๆโน้นป่ากล้วยครับผม ท่วมหมดนะครับป่ากล้วย เห็นไหมครับด้านโน้นไกลๆโน้น ป่ากล้วยแล้วก็มีแปลงผักด้วยครับ ดูน้ำที่นี่ครับคุณผู้ชม น้ำแรงมากครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกด้าน ความจุของอ่างเก็บน้ำที่นี่ก็ 820,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ซึ่งปริมาณน้ำก็ล้นความจุเรียบร้อยครับผม นี่ครับกำลังยก สะดุ้งยกยอ มันจะเป็นแปลงกระหล่ำของ เกษตรกรครับผม ที่บ้านแอดมินบอยไม่มีคนมายกแบบนี้นะครับ เพราะว่าน้ำมันเชี่ยวจัด นี่ยังพอยก สะดุ้งได้ครับผม มีวิธีการยก ด้านโน้นจะเป็นแบบ มีเชือกโรยลงครับ นะครับโรยลงแล้วก็ ปลาหรือว่ากุ้งอะไรมันจะพัดมาตามกระแสน้ำครับ นี่ตรงนี้ได้แล้ว นะครับแล้วก็เอาขวดตัก ก็ยกไปใหม่ ท่านใดที่อยู่แถวลุ่มลำน้ำพอง ก็เตรียมตัวรับมือกับ น้ำท่วมครั้งใหญ่ครับผม ซึ่งปริมาณน้ำมวลน้ำอย่างมหาศาลครับ ก็ได้ไหลไปตามเส้นทางของน้ำแล้วครับผม ด้านนี้ก็จะลงไปที่ลำน้ำพองทั้งหมด ป่าด้านบนนี้ก็มีร่องรอยน้ำท่วมขึ้นมานะครับคุณผู้ชม ร่องรอยก็น่าจะเป็นเมื่อวานเนี่ยครับ เพราะเมื่อวานนี้ตกหนักจริงๆครับ เมื่อวานนี้แอดมินบอยไม่ได้มาที่นี่นะครับเพราะว่า ถ่ายทำอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ อันนี้จะเข้ามาเขตจังหวัดขอนแก่นแล้วครับ ดูปริมาณน้ำตรงนี้สิคุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานเชื่อมต่อ2หมู่บ้านด้วยครับผม ด้านนู้นจะไปตำบลทุ่งพระครับ แล้วก็ด้านนี้จะไปตำบลวังสวาบครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับผม อันนี้รถบรรทุกก็สามารถขับผ่านไปได้อยู่ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นร่องรอย ตรงขอบสันด้านบนนะครับ ร่องรอยตรงนั้นคือน้ำถึงหมดเลยนะครับ จากร่องรอย อันนี้ก็น้ำลดไปเยอะแล้ว ดูสังเกตซากไม้ครับ ตรงเนี่ยครับ ตรง ราวสะพานนะครับ น้ำถึงทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพื้นที่อื่นมั่ง ให้ชมบรรยากาศ น้ำท่วมครั้งใหญ่ ด้านบนนั้นก็เจ้าหน้าที่ครับ คอยเฝ้าระวัง น้ำท่วมอยู่นะครับผม เดี๋ยวให้ดูมุมนี้อีกนิดนึงครับ มุมนี้จะเห็นชัดเลยว่า น้ำขึ้นสูงมาก แล้วก็เชี่ยวมากครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้แอดมินบอยก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวไปดูพื้นที่อื่นต่อ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ